นายอ่เธอดีใจที่เจอในครั้งนะมีอะไรช่วยอีกวะรอบนี้กูมีแผนนะเว่ยแผนแบบไหนวะมไปสอดแหนมแล้วก็จบด้วยการโดนจับเข้าคุกใช่ไหมดัดบอกว่านายเหมือนต้นไม้ที่ต้นเล็กแต่เงาใหญ่ที่อะไรพวกมึง เหมือนแกน่าจะหมายถึงแบบว่าคนตัวเล็กแต่ปกป้องคนทั้งกลุ่มนะมึตาขาวขึ้นมาไงวะไมค์กับฉันเดาว่านายจะไปช่วยฉันพลนรถธนาคารสิล้นอีกงแล้ว <c oughs> มึงก่อนเลย <c oughs> ขออภัยนะครับมันบางทีบทสนทนาเร็วมากนะอาจจะแปลได้ไม่หมดนะครับตอนนี้เราก็ต้องขึ้นมา้าตามไมค์ก้าไปครับท,ทำอะไรบ้างวะอยู่ที่แคมป์บ้าเปล่าอาจจะจนกว่าจะได้ข้อเสนอที่เขาพอใจอ่ะ So what's the deal with this coach? What do you mean? Comes through about this time every day? Like I said, the end. I mean... How many men? Guns? Riders? I the bank every trigger man The meaner, the better. You worry too much. เอออยากอยากคิดมากคดอนเบร์ี่กบบอลูมันนี่กูบุโคตรเกลียดเลยครับมึงไปได้แผนมาตอนเมาปะเนี่ยไม่กล้าหนากขังโอดิโกอยู่โอดิโกอยู่ทุกที mm. like ่แล้วตอนเนี Damn, ้ยแกงัวหลีเรากำลังได้ได้ดีนะ

You need to roll a little loose, What is the precious gun? I don't know. I've seen you, come Full undone more than once now. And you've only been running with us a few months. Are we going to rob this coach or pick up? Once Guess we're robbing him. Then let's do it. All right, this is the spot. Hold up on this ridge. Okay, I am we've reached the Here. น่าจะมาได้แล้วนะจัดไปกดสกคริปแม่งมาแน่นอน Attack the guard and stop State code รถอันนี้เขาเรียกว่ารถเลยนะ <Yeah. S 1> รถธนาคาร <Yeah. S 1> รถแบงค์นะระหว่างนี้ก็ลุยเย็บๆมันหนังดูครับหมวกหลุด mm hmm. คนคนก็หลุดเ mm hmm. ตี้ยงปล่า ตาแดงเรากำลัลงจะหมดหมดก็ยิงแม่งนะเติมอะไอย่นั้ไอ้น,น,อน,น,อน,นี่ก็ไอ้น,นี่ก็ยิงจังเลยนะม้าถีบแม่งสนุกไหมหนุกพ่องป <laughs> นรถขนเงินนะเว้ยเราต้องขับรถนี่ไปให้ไกลหูไกลตาเพื่อที่จะปน

แปลไม่ออกท้ายเถอะนัดบอกไม่ได้ว่าอะไรมันเร็วมากเลยนะผู้ชมแปลยังเถื่อนนะบางบางอันมันก็เป็นสำนวนมากกว่าที่จะเป็นประโยคตรงๆนะเราแปลง่ายๆไม่ได้

อ้าวชิดเขี้ยะหนังหนังแอคชั่นแน่นอนทรงนี้ไม่หยุดไม่ย่อนมาครับจะหาจะเหี่ยวอะไรออกมาเถอะเขี้ยะเลยวะาวัดเดอะเฮลมาตรงนี้อาเธอร์พอมาเจอตรงนั้นแม่งจัดเลยครับ ยับยับตอนนี้ตอนนี้ต้องมาร์กเองนะเนีเขาไม่มีไม่มีมาร์กออโต้ครับโดยกระสุนคนละเปี้ยงสองเปี้ยงเลี้ยงไม่ได้เต็มหัวรจ้าไปเลยครับเจ้าคู่จะไม่เข้าใจที่มึงคุยกันเจ้กูรู้นะว่ากูต้องยิง เต็มหัวเราก็โดนสองแดงเลยหมวกหมวกถึกจัดนะเมื่อกี้กินยากินยาหน่อยจัดไฟคร้งหนึ่งถึเหลืองเหลืองมีไหนวะยี่มูเห็นอยู่เหาวิ่งมาแล้ว โอเคน่าจะหมดแล้วนะโอเคครับระหว่างนี้เราก็ป้นเท่าที่เราป้นได้นะครับที่จะรีบกลับไปที่รถก็ได้นะเลยสเตปโคตรมาตรงนี ปนรถขนเงินกันเพื่อนเรียกอะปนให้หมดพบไมก้าที่รถขนเงินนะ เป็นคนของโอดิสโก้หมดเลยเออแถวนี้ก็น่าจะกิ่นเขานะเพื่อนบอกให้คนรถขนเงินอ้าวมึงยิงเองสิวะปืนอยู่ในมือมึงจะใช้กูทำไมแล้วยิงตรงไหนวะชุดเดอะล็อก ถ้าเราไม่ช่วยจะเกิดอะไรขึ้นเควสจะล่มเลยปะแต่ที่แน่ๆผมมึนนะครับผมยังงงอยู่ยิงอะไรของมึงเร็วสิวะอาเธอร์กวนตีนครับใช้อะไรไดนาไ,ไหมอ่ะมังงุมมังงาหล่ามากชีวิต ถ้าเราไม่ช่วยกูพอเลยเอายิงเองแม่งแล้วมันก็ตัดเข้าคัดซีนครับไม่กล้าเป็นคนเปิดเพื่อนทำเองเลยนะเบื่อขี้เกียจรอเราเดา d ว บีช่าทุกหไปนี่ทีต้นไม้เล็กแต่งเงาใหญ่ไปเจอดั้ดด้วยเออันนน่อยากกลับไปเจอดั้ดได้แล้วนะฮะเควสทองแดงนะแสดงว่าเงื่อนไขไม่โดนสักเป้าเลยกูแม่งระหว่างนี้เราก็ป้นสิครับรออะไรเพราะเราเป็นโจรนะ ค่าหัวแปสิบเหรียญครับแม่น้ำดาก,กูตานมีอะไรเก็บเก็บให้หมดครับเงินนะหายากที่สุดเลยในเกมนี่เนื่องจากเราเล่นเป็นคนดีนะ วิธีละก็คือเราต้องป้นโจรน,นะครับถ้าเราไปป้นแบบคนดีนี่ก็คือไม่ได้นะเฮ้ยใครมา3ามคนจะสู้หรือจะถอยขี่มาเร็วขนาดนั้นมากูอยู่นูน่นจำเป็นต้องสู้แล้วครับยังวันนี้ควักปืนออกมามือสั่นก,กินเหล้า ชิดถ่ายแล้วยิงม้มาไปยิงม้นมานะครับเสียฮอโนโนนะครับเราจะเสียแต้มคนดีนะแตกเหรียญเฟียวนักเอาไอ้นี่ก่อนไอ้ใกล้เนะเล็งเลยมือวัวเออนี่เฟียวนักเต็มหัวเลยคิดว่าจะรอดหรือ,อยู่ตรงนั้นนะฮะมือสั่น เรียบร้อยสูลิงไปเลยอย่างนี้เราก็ป้นถ้าเราอยู่ต่อมันน่าจะเรียกพวกมาอีกนะสงสัยเราต้องไปแลครับออกจากที่นี่กูยังอุตส่าห์มาป้นด้านบนนี่นอีกนะ ไปโอเคครับเควสไมก,ก้าก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับคลิปถัดไปเราจะจบชั a ต t e r สองแล้วเข้าสามนะครับขอบคุณทุกท่านใครก็ตามที่ดูอยจนถึงตอนนี้นะครับติดๆขัดข,ดขดนะแปลผิดแพลพลาดน่านจะเยอะยอ,อยู่แต่ดูพวกความบันเทิงนะครับผมก็จะทำเท่าที่ผมทำไหวนะขอบคุณทุกการสปอร์ตนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ <Yeah. S 1> มีแต่มาไปก่อนไม่ใช่ลา